โอเค สวัสดีครับ คือ วันนี้ผมจะมาเล่น Sprunki ผมเห็นเขาเล่นกันบ่อยมากเนาะ ก็อยากเล่นบ้าง เหมือนเหมือนผมเคยเล่นอะผมผมเคยเล่นแบบใน Google อะ เออ นี่ก็ Google ผมชอบตัวนี้
Come on, come along with us. It's fun time. Hello, would you like to have some fun?
ถ้ามีตัว
Us, I know.
อันนี้
Come on, come along with us. It's fun time. Hello, would you like to have some fun?
เวน
Us, I know.
ด้า
Come on, come along with us. It's fun time. Hello, would you like to have some fun?
มันจะใครมาใส่
Us, I know. Come on, come along with us. It's fun time.
เออ
Hello, would you like to have some fun? Hello, would you like to have some fun? Us, I know. Come on, come along with us. Come along with us. It's fun time. Hello, would you like to have some fun? Us, I know. Would you like to have some fun? Us, I know. Come along with us.
ขอโทษนะครับแกที่ทำเมื่อกี้พื้นที่มันก็จะเต็มนะเพราะ อืม เออ พื้นที่มันจะเต็มอะเข้าใจไหมอยากฟังเสียง Mister Tree ผมได้ยินเสียงไอ้พวกนี้หมดแล้ว มา ไอ้หมวก ฮะดำทำไมมันดำสนิทวะ เหี้ยน่าคุณซี่ นี่คือธนงหยอย เขาจะไปแก้แค้นให้โคตรพ่อโคตรแม่ของเขาที่ถูกจับไปทำ เค เอฟ ซี นี่คืออะไร โอเค เหี้ยทำไมเป็นแบบนั้นวะ ทำไมวินด้ากูเป็นแบบนี้วะ ทองเหลือง ช้าๆ ตัวนั้นเสียงสนุกสุดโลก แต่ผมชอบทันเน่ พวกเขามีมือ แกลลี่ ไลม์แค่ปกติ เวนด้า ทำไมบลัด ทำไมบลัดมันต้องเป็นแบบนี้ อีโมเกร กรีนโร สตาร์สปังกี้ สปังกี้ if it was peak black was bright ผมชอบ black ตอนสมัย ผมชอบ black ตอนนี้นะมันหายไป ใครใครเขาพลิกปาก ชอบ เด็กห้า เด็ก เด็กเก้า เด็กห้าปี เล่นกำลังเล่นสปังกี้ เมื่อเขาถึง Voice ห้า Official Black Official Normal Black People เมื่อไม่มีใครพูด bless you any เมื่อไม่มีใครพูด bless you เขาจะมองคุณแบบนี้ นี่แรงบันดาลใจ ใครเขาทำวะ ทำไมเจวินเป็นแบบนี้วะ ยำ ทำไมแกถึงโคตรโง่ จบละ ขอบคุณทันเนอร์ ขอบคุณทันเนอร์จบแค่นี้เลยเด้อ